โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่ผม LasNoChes นะฮะ วันนี้อยู่เกม League of Legends เช่นเคยนะ วันนี้เรามาเล่น Project Zed นะฮะ จริงๆตัวนี้เล่นไปแล้วล่ะครับ แต่ ใครหลายคนแนะนำว่าให้เล่นอีกรอบนะ เพราะว่า ตอนที่ผมเล่นไปเนี่ย มันเป็น patch เก่านะครับ เราจะมาเล่น patch ใหม่กันดีกว่านะครับ ก็จะพยายามเล่นตัวเก่าๆที่เคยเล่นไปใหม่นะครับ มาเล่นเซตเจอกับเวก้านะครับ ได้อยู่หรือมั้งนะครับ ถ้าหลบ skill มันได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มาเซตนะครับ Project Zed นั่นเอง โอเค ลุยกันเลยครับ กับ Project Zed เจอกับเวก้า mid lane นะฮะ mastery ผมเป็น Thunderlord นะครับ นี่นั่นเอง ไม่โดน มานับ skill อะไรมา น่าจะ skill Q แล้วเนาะ นั่นแหละครับ ต่างคนต่างว่าวทั้งคู่ ไม่โดน ใจเย็นครับ ใจเย็น นั่นแหละ โดนไปดิ skill Q มันติด creep นะฮะ โอ้ย ignite เราก่อนเลย ignite เราก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ว่ารีบอะไรนักหนา จริง ignite เขาใส่ตอนใกล้จะตายไม่ใช่เหรอ ใส่ก็ใส่ตอนนี้ได้นะครับ ไว้ลดฟื้นฟูพลังชีวิต ใจเย็นนะครับ ตอนไปทีละนิด ล่างโดน first ไปละ ใจเย็น เดี๋ยวโดน stun ถ้าเดินไปตรงขอบจะโดน stun นะครับ หลายคนคงรู้ skill Q ถ้ามันใช้ ฆ่า minion ได้ก็เหมือนนาซัตนะครับ เก็บ stack แต่มันจะได้พลังเวทเพิ่ม ฟาร์มฝั่งนู้นเป็นไอเรีย น่ากลัวอยู่ แก๊งดีอยู่นะครับ ใจเย็น Energy เราก็ cooldown มีช้านิดนึงเนาะก็ไม่ถึงกับช้ามาก แต่ก็ยังมีอ่ะเนาะ โอ้ไม่ถึง อาจจะแฟดไปแล้วก็ Ignite ซะหน่อยนะครับ แต่ดูท่าแล้วไม่ถึงว่ะ minion ก็จะหมดด้วยเมื่อกี้ ฝั่งนู้น CS 9 ตัว ผมนี่ล่อไป 26 ตัวแล้วครับ CS ผมนำแน่นอน เวก้าไม่มี teleport เนาะ มีเป็น Ignite กับแฟดนะครับ ซึ่งเมื่อกี้มัน Ignite ไปแล้ว เฮ้ย โดนตันจนได้ โดนไปดิ โอเค ปักวอร์ดตรงนี้เลยครับ โอ้ย ไม่โดน ชูริเคนไม่โดนนะครับ ไอริเลียอยู่บน รอดไหมนะ เดียน่าไหวป่ะ เอ้า ไอ้นี่ไม่โดนเลย ลมไม่โดนเลยนะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ติดละ เวก้าหายนะครับ เวก้าไปบนเว้ย โอ้โถ ไม่รอด
Ally has been slain.
เราต้องไปแล้วล่ะ ช่วยเขาหน่อยนะครับ
An enemy has been slain.
มาเร็ว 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 มาแล้ว นั่นแหละ เยี่ยมอีกตัวนึง อ๋อ ไม่ทัน เดี๋ยวออกไปแล้วครับ
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
โทษทีมาช้าไปนะครับ เวก้ามันหายแต่มันก็ เราก็มาช้าไปอะ แต่ก็ได้อยู่ โอเคได้ของแล้วนะครับ รองเท้ามาโอเคลุย กลางต่อเลยนะครับเราคิวได้1ตัวแล้ว เวก้า มันยังไม่ได้คิวเนาะมันยังไม่ได้คิวสักตัวนะครับ กาเจาะโอสเบดก่อนหรือไม่ก็ ดัสเบดเนี่ยแหละโอเคสองอย่างนี้แหละครับ เซตมันเน้นเจาะเกาะเนาะ มาแล้วมาละ เวก้ามาแล้ว
An enemy has been slain.
ครับเยี่ยมเยาเราใช้ได้นะครับ เจ็บไหมล่ะจ๊ะคีบแค่11ตัวน่ะ คีบแค่11ตัวเองนะครับ ไปล่างหน่อยดีกว่า โดนแต่ไม่เป็นไรเนาะ เดินเร็วๆเดินเร็ว
Enemy has been slain.
เอาเซตให้เอาจินให้ได้ เอาได้ไหมวะเนี่ย นั่นแหละเยี่ยม เยี่ยม
You have slain an enemy.
เยี่ยมครับเอาได้นะฮะไหนนึกว่าจะเอาไม่ได้ซะละ ไม่น่าใส่ skill E ไปก่อนเลยนะครับกดผิดแม่งแต่ไม่เป็นไรก็ได้อยู่ เป็นไงบ้างเวก้าเมื่อกี้ทิ้งไปมาแล้ว
Your turret has been destroyed.
บนแตกเลยนะครับ โดนไปดิเจ็บไหมล่ะจ๊ะ เว้ยมันยังน้อยอยู่นะครับ ก็อย่างว่าแหละเซฟมันเก็บไปแค่นั้นเอง20ตัว เรานี่63ตัว
An enemy has been slain.
3เท่าเลยนะครับเก็บเซฟเยอะกว่ามัน3เท่า อะไรเนี่ยปล่อยโดน skill Q โดนเราเฉย เฮ้ยเฮ้ยโถเอ้ยติดกับดักอีก เมื่อกี้มันปล่อยอันตีใส่เราเหรอ นั่นมันเบาจัง เบกก้าก็ยังอยู่ ชิบหาย โถ่เอ้ยไม่มีนี่ด้วย เดนมาร์กก็ไม่มี ไม่รอดครับ ดันลึกไปหน่อยเดนมาร์กก็ไม่มี โกสเบดได้ละเยี่ยม เทสมาร์กก็ไม่มีนะเมื่อกี้เดี๋ยวเราออกต้านทานเวทดีไหมเนี่ยนะครับเชิงรับแล้วฝั่งมันก็เป็นตัวเวทด้วยแถมเราได้ buff เอ้ยแถมได้ไอ้นี่ด้วยนะครับ passive เจาะเกาะ
Killing spree. Double kill.
งานนี้ไหวอยู่แล้วล่ะนะถ้าไม่โยนเกมก็น่าจะไหวนะครับ
Your team has destroyed a turret.
ไปลุยต่อลุยต่อกลางมันเลยนะครับคิวไป2ตัวแล้วผม ลองคิวให้เยอะกว่านี้เราเป็นมือสังหารเว้ยนะครับ ก่อนเลยก็ได้ อ๋ออันติจินมันมาสำรวจมังกรนะครับ ไอริเลีย สู้ได้ไหมเนี่ย โดนไปดิ ใจเย็นใจเย็น ดึงไม่โดนนะครับเดซเซนเทนว่าไปแล้ว อ๋อมาออกกลางกันแล้วเว้ยออกกลางกันแล้วนะครับ เราจะพยายามล้วงตัวบางๆ อันติมันไม่ได้มีความแรงเลยเวก้านะครับเอ้าดึงไม่โดนอีก โอ้ยตัน3ยังไงยังไง ทาหลิงน่ารำคาญนะครับ เอาเลย โถ่เอ้ยมันเกิดไอ้นี่ ใจเย็นใจเย็น โดนตันอยู่เนี่ย เมื่อกี้เรา ulti นั่นก็โดนทาริกมันในนี่นะครับ ulti ไม่เข้าเลยเมื่อกี้ นั่นแหละเยี่ยมเราปิดตัวสุดท้ายนะครับเอ็ดกันเลยทีเดียว ลูเซียนมันเก็บไป triple kill เลยนะครับ โอเครองเท้าเป็นรองเท้านี้เลยแล้วกันเอา damage แรงๆ ไปต่อ ช่วยเหลือทั้ง4เลยนะครับเราเมื่อกี้ลูเซียนแม่ง triple kill อ่ะผมไม่น่าไป ulti ไอตัวนั้นเลยคาริกนะครับแม่งกด ulti แล้วมันก็เป็นอมตะคู่หนึ่งนะครับเรา set ulti มันก็เลือดไม่ลดนะครับเพราะมันอมตะอยู่ผมกะจะเอามันให้ตายไง เอามันให้ตายก่อนที่มันจะกลายเป็นไออมตะนะครับ มีใครอยู่ไหม ulti ไม่มีถ้ามีจะไปเอา จินละ อยู่ในนี้จ้ะ อือหือ โดนหนักเลยเมื่อกี้ มันเอาเหรอนะรอด้วยสิ นั่นแหละรอด้วยขอตัวหนึ่งนะจ๊ะ โอเคเราได้แล้ว <laughs> เมื่อกี้ถ้าเรากลับเราก็ไม่ได้แล้วนะครับ ไปต่อไปต่อตอนนี้มันชิลจริงๆทีมโหดนะครับ ลูเซียนมันเก็บไป8ตัวยาโซ4ตัวผมก็4ตัว เฮ้ยตายมั้ยเนี่ยไม่ตายไม่ตาย เยี่ยม ไปเร็ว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 มันเดินไปทางนู้น มาแล้วมาแล้วเรามาแล้วรอก่อน อะไรครับ พุ่งไปเลย นั่นแหละอะไรเล่า จริงๆถ้ามันเดินไปก็อาจจะรอดเนาะ รองเท้าเราคูลดาวน์เร็วๆดิ ชูริเคนไม่โดนอีก เฮ้ยโถไม่โดน ชูริเคนไม่โดนครับแม่งแฟด โถ่เอ้ย อันติไอ้ อีกนายไม่น่าตายหรอกนะครับ ไม่ตายไม่ตายพลาดพลาด อีกนิดเดียวเองนะครับไม่ถึง100เลือด เทสก็เดินหน้าตีป้อมต่อไป ไปต่อไปต่อ เมื่อกี้ไม่น่าหิวเลยนะครับน่าจะกลับหิวตลอดเลยผมเนี่ยแม่งติดหิวไง อันติไวก้าดีกว่าเฮ้ยขอเหยื่อเรา โอ้บนครับ รอดักเดนมาร์ก นั่นแหละเยี่ยมมาก เอา ติดกับดักจินอีก ชิวน่าวะแบบ ล่อมาก ลูเซียน ไหวอยู่แล้วเจอกับเวก้าเนี่ย ถ้าไม่โดนล็อกแต่ล็อกก็ไม่น่าตายหรอกคอมโบไม่แรงนะครับเวก้า ใจเย็นใจเย็น โถ่เอ้ยระวังอีกทีเดียวตายนั่น ตายจนได้ครับ <laughs> ตายคู่เลยทีเดียวชัดดาวเลย ทีเดียวก็ไม่ให้เราเนาะเวก้านะครับ โอ้ยโดดเข้าป้อมไปแล้ว ได้ไหมนะ กำ ไม่ได้เฉย ไปลุยต่อ ของเรายังไม่ได้เลยนะครับ แต่ได้เดนมาร์กแล้ว ไอ้สองตัวเนี้ยถ้าเรา combo เดียวน่าจะตายอยู่นะ ถ้า ulti นะครับ มีคนหลงป่าไหมเนี่ย ไม่มีเลย เล่นมันในป้อมดีกว่ามั้งจังหวะนี้ แย่ละ โถ่เอ้ย โอ้โถไม่น่าหิวเลยอะแม่ง อุตส่าห์กำลังจะ combo เลยแม่งเอ้ย ไอริเลียมันก็มาข้างหลังนะครับ เยี่ยม รู้สึกตานี้ยาโอแม่งยอดเลย
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
ดึงเกมหน่อยได้ไหมอ่ะเราอยากจะคิวให้เยอะกว่านี้อ่ะ
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
ตายไปแล้ว
Enemy killing spree.
มันจะยอมไหมเนี่ย
Shut down.
ไปลุยต่อเรายังคิวไม่หนำใจเลย
Your team has destroyed a turret.
น่าจะไม่ยอมนะขอให้ไม่ยอมนะครับเราขอคิวสัก8ตัวก่อนแล้วค่อยเอ็นอีก2ตัวก็ได้ สักตัวหนึ่งก็ยังดี โอ้ยนี่เริ่มแรงแล้วนะครับเวก้าเริ่มแรงแล้วมันเก็บสแต็กอะ เยี่ยมล้าแบบสวยงามไหมล่ะจ๊ะ อุ้ยแรงแรง
Your team has destroyed an inhibitor.
ปล่อยเร็วโถ่เอ้ยโดนไอริเลียเล่นอย่างเดียวเลยเรา
Ally has been slain.
มันจะโยนเกมไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่แล้วครับ นี่แหละดีแล้วมันจะได้ไม่กดยอมเนาะ เวก้าเพิ่งได้ลูเรนเอโคนะครับ มังกรตัวที่2มาแล้วตีป้อมแล้วสร้างความเผาผลาญนะครับสร้างความเสียหายเวท120 นาน2วินาที อ่ะลุย เท่านี้ก็มันน่าจะไม่ยอมง่ายๆหรอกนะครับเราก็อาศัยจังหวะนี้คิวให้หนำใจกันเลยดีกว่าโอเคได้เลนมาแล้วไปลุย โอ้โหเลือดไม่เหลือแค่นั้นหน้า skill เดียวก็ตายแล้วครับ QQ แล้วก็ตีอีกทีหนึ่งก็ตายแล้ว มาละฝั่งมาแล้วนะครับ เรียบร้อย กลับเหรอกลับก็กลับเดี๋ยวเราได้นี่แล้วนะครับเบรุงคิง จริงๆตอนนี้มันชิวๆแหละครับแต่ผมสดไปหน่อยก็เลยตายทั้ง5ตัว เพื่อนแม่งตายกันนิดเดียวเองแต่เดียน่าตายไป4แล้วนะ ลุย สวัสดีเยี่ยม
An enemy.
ตายไปแล้วนะครับ ช่วยบนช่วยบน อะไรวะเนี่ย ตายซะไอ้หนู นั่นแหละตายซะ
An enemy has been slain.
โอเคคิวทั้ง9ตัวนะครับ
You have slain an enemy.
จบแล้วนะมั้งเนี่ย แล้วเวก้า ทาริกอะทาริกหลุดเหรอทาริกออกนะครับ
Your team has destroyed a turret.
ทาริกไม่อยู่แหละ
Has destroyed a turret.
โอ๊ยโถ อันติเดียวตายเลยเว้ย
Has destroyed
นะครับมันเก็บ stack จนเยอะเว้ยมันก็พอแรงอยู่บ้างแหละ
Your team has destroyed a turret.
เว้ยเท่าไหร่วะ เว้ย286นะครับใช้ได้อยู่
Shut down.
ไม่เอ็นสักทีเนาะ
Rampage.
จบแล้วครับโอเค เราก็คิวไป9ตาย5นะครับก็เจอกันคลิปหน้านะเล่นผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับพอดีไม่ค่อยเก่งมือสังหารเท่าไหร่แต่ก็ผลก็ออกมาดีครับโอเคเจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้